อภิญญาสมาธิสวดมนต์สนทนาธรรม วันนี้เสนอตอน พระสูตรที่รู้แล้วเป็นสิริมงคล มนุษย์หรือเทวดาฟังแล้วบรรลุธรรมมากที่สุด ในแต่ละวันการรักษากำลังใจของเราสำคัญที่สุด อย่าให้กำลังใจไหลตามรัก โลภ โกรธ หลง โดยเฉพาะว่าเราต้องคลุกคลีตีโมงทำกิจการงานต่างๆ กำลังใจของเราต้องให้นิ่งสงบ เหมือนกับน้ำก้นบ่อลึกๆ ส่วนผิวน้ำต้องกระเพื่อมไปตามแรงลม ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าต้องปฏิสัมพันธ์กับบุคคล หรือว่าปฏิบัติหน้าที่การงานของตัวเอง ก็ให้ผิวหน้าของบ่อน้ำเป็นไปตามสภาพของทางโลก ส่วนกำลังใจก็ให้นิ่งสงบ เหมือนกับน้ำก้นบ่อ ไม่ไหลไปตามรัก โลภ โกรธ หลง โดยเฉพาะ ไม่หวั่นไหวกับโลกธรรมทั้ง 8 พระธรรมคำสอนโดย พระครูวิลาสกาญจนธรรม วัดท่าขนุน ต่อมาเรามาคุยกันเรื่องของพระสูตร พระสูตรที่เป็นธรรมาภิสมัย หมายถึง พระสูตรเมื่อแสดงออกมาแล้ว มีเทวดามาฟัง และบรรลุมรรคผลกันมาก อย่างน้อยๆก็ประมาณ 18 โกฏ 1 โกฏก็คือ 10 ล้าน อย่างมากก็คือไม่สามารถจะนับจำนวนได้ มีอยู่ 6 สูตร ก็คือ 1. ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร 2. มงคลสูตร 3. มหาสมัยสูตร 4. ราหุโลวาทสูตร 5. ปราภวะสูตร 6. สมจิตตสูตร หมายเหตุก็คือ 5 สูตรแรกนั้น พระพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงแสดงเอง แต่สูตรสุดท้ายนั้น คือสมจิตตสูตรนั้น พระสารีบุตรผู้เป็นพระอัครสาวกเบื้องบนฝั่งขวา ซึ่งเลิศด้วยปัญญาเป็นผู้แสดง ความสำคัญของพระสูตรที่เป็นธรรมาภิสมัย ก็คือมีเทวดาบรรลุมรรคผลจากพระสูตรเหล่านี้เป็นจำนวนมาก และเป็นธรรมดาที่ว่าผู้ใดบรรลุมรรคผล เพราะพระสูตรใดๆ ก็จะมีความชอบในพระสูตรนั้นเป็นพิเศษ แสดงว่าเทวดาที่ชอบพระสูตรที่เป็นธรรมาภิสมัยนั้น จะมีมากกว่าพระสูตรทั่วๆไป ฉะนั้นท่านโบราณอาจารย์จึงแนะนำให้พุทธศาสนิกชนนำพระสูตรที่เป็นธรรมาภิสมัยมาสวดบ่อยๆ เพราะว่าผู้สวดจะเป็นที่รักชอบใจของเทวดาจำนวนมาก เทวดาทั้งหลายก็จะคุ้มครองรักษาให้อยู่เป็นสุข จะประกอบกิจการอันใดก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยเทวานุภาพของเทวดาทั้งหลาย และเมื่อนำไปสวดในสถานที่ใดๆ จะทำให้บังเกิด เป็นมงคลสถานเจริญรุ่งเรืองสถานที่นั้นและบุคคลในสถานที่นั้นๆ จะได้รับการคุ้มครองรักษาจากเทวดาทั้งหลาย พระสูตรที่เป็นธรรมาภิสมัยที่นิยมนำมาสวดกันก็คือ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร มงคลสูตร และมหาสมัยสูตร สำหรับธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และมงคลสูตรนั้น มีพิมพ์เผยแพร่ และแพร่หลายตามหนังสือสวดมนต์ทั่วไป อย่างเช่นในหนังสือมนต์พิธี สามารถหาดูได้ง่าย แต่สำหรับมหาสมัยสูตรนั้น จะมีครบถ้วนเต็มสูตรอยู่ในหนังสือสวดมนต์ 12 ตำนาน และหนังสือสวดมนต์ฉบับหลวง ในหนังสือมนต์พิธีนั้นไม่มีมหาสมัยสูตรครบเต็มสูตร มีแต่ท่อนท้าย จะปรากฏอยู่ในหนังสือมนต์พิธีว่า ท้ายมหาสมัยสูตร โอเคนะครับ ก็ต่อจากนี้นะครับจะเป็นนิทานที่จะนำมาแสดงให้เห็นว่า มหาสมัยสูตรเป็นที่รัก ที่ชอบใจแก่เทวดาทั้งหลาย นิทานเรื่องนี้อยู่ในคัมภีร์ สุมังคลวิลาสินี อรรถกถาทีฆนิกาย มหาวรรค ตอนมหาสมัยสูตร ท่านกล่าวว่า มหาสมัยสูตรนี้เป็นที่รักที่ชอบใจของพวกเทวดา ฉะนั้นในสถานที่ใหม่เอี่ยม เมื่อกล่าวมงคลก็พึงกล่าวแต่พระสูตรนี้เท่านั้น ในช่วงเวลาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กำลังมหาสมัยสูตรอยู่นั้น พวกเทวดาพากันคิดว่าพวกเราฟังพระสูตรนี้แล้ว ก็ลองฟังลองแล เมื่อผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงจบ เทวดาจำนวน100,000 โกฏได้บรรลุพระอรหันตผล ส่วนมรรคผลเบื้องต่ำทั้งสามคือ อนาคามี สกิทาคามี โสดาบันนั้น จำนวนเทวดาที่บรรลุไม่สามารถที่จะนับได้ ฉะนั้นเพราะเหตุนี้มหาสมัยสูตรจึงเป็นสูตรหนึ่งที่เป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดาทั้งหลายเป็นอันมาก มีเรื่องเล่าว่าที่วัดโกฏบรรพตมีเทพธิดาองค์หนึ่ง อยู่ที่ต้นกากระทิงใกล้ประตูถ้ำกากระทิง ภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งท่องมหาสมัยสูตรภายในถ้ำ เทพธิดาองค์นั้นได้ฟังแล้ว ในเวลาจบพระสูตร เทพธิดาก็ได้ให้สาธุการด้วยการส่งเสียงอันดัง ภิกษุหนุ่มจึงถามว่านั่นใคร เทพธิดาก็ตอบว่า ดิฉันเป็นเทพธิดาเจ้าค่ะ ภิกษุหนุ่มถามอีกว่าทำไมจึงได้ให้สาธุการ เทพธิดาก็ตอบว่า ท่านเจ้าคะ ดิฉันได้ฟังพระสูตรนี้ในวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับแสดงในป่ามหาวัน วันนี้ได้ฟังอีก ธรรมบทนี้ท่านถือเอาดีแล้วเพราะไม่ทำให้อักษร แม้ตัวเดียวคลาดจากคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ที่ป่ามหาวันเมื่อครั้งโน้นเลย ภิกษุจึงถามต่ออีกว่าเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กำลังแสดงอยู่ คุณได้ฟังหรือไม่ เทพธิดาก็ตอบว่าอย่างนั้นเจ้าค่ะ พระภิกษุจึงถามว่า เขาว่าเทวดาเข้าประชุมมาฟังกันมาก และคุณยืนฟังอยู่ที่ไหน เทพธิดาจึงตอบว่า ท่านเจ้าคะ ดิฉันเป็นรุกขเทวดา อยู่ในป่ามหาวัน มีศักดิ์น้อย เมื่อเทวดาชั้นผู้ใหญ่กำลังพากันมาดิฉันไม่ได้ที่ว่างในชมพูทวีปเลย ต้องถอยร่นไปสู่ตามพระปิณณิทวีปที่ท่าชัมพูโกล แต่แม้จะถอยมาถึงเท่านั้นแล้วก็ตาม เมื่อเทวดาชั้นผู้ใหญ่ทยอยมาเพิ่ม ดิฉันก็ต้องถอยร่นมาโดยลำดับ แช่น้ำทะเลลึกแค่คอ ทางส่วนหลังของหมู่บ้านใหญ่ในจังหวัดโรหณะ แล้วก็ยืนฟังในที่นั้น พระภิกษุจึงถามว่า จากที่ซึ่งคุณยืนอยู่มันไกลนัก และคุณเห็นพระศาสดาหรือท่านเทพธิดา เทพธิดาจึงตอบว่า ทำไมจะไม่เห็นท่าน ด้วยพุทธานุภาพนั้น ดิฉันรู้สึกว่า พระศาสดาซึ่งกำลังทรงแสดงพระธรรมอยู่ในป่ามหาวันนั้น ทรงดูแลดิฉัน โดยเฉพาะเจาะจงอยู่เสมอ จนดิฉันรู้สึกเกรงและละอาย ภิกษุจึงถามต่อว่า เขาเล่าว่าวันนั้นมีเทวดาแสนโกฏ สำเร็จพระอรหัตผล แล้วคุณล่ะตอนนั้นได้สำเร็จพระอรหัตผลด้วยหรอกหรือ ไม่หรอกค่ะท่านผู้เจริญ พระภิกษุจึงตอบว่าสำเร็จแล้ว ด้วยอนาคามิผลกระมัง ไม่หรอกค่ะท่านผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้นเห็นจะสำเร็จ กิทาคามิผลกระมัง ก็ไม่หรอกค่ะท่านผู้เจริญ เขาว่าพวกเทวดาที่สำเร็จมรรคผล ตั้งแต่โสดาบันไปจนถึงอนาคามีนั้นไม่สามารถนับจำนวนได้ และคุณล่ะเทพธิดาสงสัยจะได้บรรลุโสดาบันกระมัง ซึ่งในความเป็นจริงนั้น ในวันนั้นเทพธิดาองค์นี้ได้บรรลุโสดาปัตติผล เมื่อถูกภิกษุถามเจาะจงจึงรู้สึกเขินอาย เทพธิดาจึงได้กล่าวตัดบทว่า พระคุณเจ้าไม่น่าถามซอกแซกเลย ลำดับนั้นภิกษุนั้นจึงกล่าวกับเทพธิดาว่า ฟังก่อนคุณเทพธิดา คุณจะสามารถแสดงกายให้อาตมาเห็นได้หรือไม่ เทพธิดาตอบว่า จะแสดงทั้งหมดทั้งตัวไม่ได้หรอกค่ะท่านผู้เจริญ ดิฉันจะแสดงแก่พระคุณเจ้าแค่ข้อนิ้วมือเท่านั้น พอว่าแล้วเทพธิดาก็เอานิ้วสอดเข้าไปในถ้ำ นิ้วมือก็ปรากฏแก่ภิกษุนั้นเหมือนกับว่า พระจันทร์พระอาทิตย์ขึ้นเป็นพันๆดวง เทพธิดากล่าวว่า จงอย่าประมาทในธรรมะท่านเจ้าคะ แล้วไหว้ภิกษุหนุ่มก่อนที่จะจากไป โดยสรุปแล้วนะครับ อันว่าด้วยมหาสมัยสูตรนี้ ย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดาทั้งหลายอย่างนี้ เพราะว่าเทวดาทั้งหลาย ย่อมถือว่าพระสูตรนั้นเป็นของเราด้วยประการราชนี้แล อันหนึ่ง มิใช่แค่มหาสมัยสูตร พระสูตรที่เป็นธรรมพิสมัย ย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของหมู่เทวดาทั้งหลายเช่นเดียวกัน ฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย จงปลูกศรัทธาให้บังเกิดขึ้นในดวงจิต มันสวดสาธยายพระสูตรที่เป็นธรรมาภิสมัย ท่านจะเป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดา เทวดาทั้งหลายจะคอยคุ้มครองปกปักรักษาให้อยู่ดีมีสุข เจริญรุ่งเรือง คิดจะประกอบกิจการอันใด ก็จะสำเร็จผลเป็นอัศจรรย์ เหมือนมนุษย์ทั้งปวง ด้วยอำนาจเทวานุภาพ ช่วยเหลือเกื้อกูล ดังนี้แล ขอขอบคุณ ที่มาพุทธมงคลอานิสงส์ หลวงพ่อชุมพล พลปัญญโย สาธุอนุโมทามิ